สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักนะจ๊ะของพีพี
ครับผม
บอกเลยว่าวันนี้ที่สุดของที่สุดเพื่อนๆยิ่งกว่านางฟ้ามาจุตินะฮะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับผมว่าเรามีอะไรวันนี้นะครับขอรับชมคลิปกันน้องเอครับ
สิ้นสุดการรอคอยอีกแล้ว ครับผม สายตั้งเราอยู่ที่ถนนเรียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่พีหรือตรงสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลครับผมพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
โอ้โหวันนี้นะครับน้องเอ็กเรามีอะไรมาอวด
ครับผม
เอฟ ซี กันจ๊ะที่รัก
เรามีเป็น Isuzu D-Max Hi-Lender ปีสองพันสิบเจ็ดมือเดียวป้ายแดงไม่มี
โอ้โห
ไม่แค่ สามหมื่นโลครับผม
อย่างที่น้องเอ็กบอกแล้วครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเรามีนางฟ้ามาจุตินะเพื่อนๆนะ Isuzu Hi-Lender ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์สามหมื่นโลสี่ประตูยกสูงด้วย โอ้โหรถสวยมากนะเพื่อนๆนะสีเดิมเล่มเดิมน็อตไม่มีขยับ วิ่งสามหมื่นโลครับผม จะไปไหนบ้างอะฮะผมถามแค่นี้ฮะจอดอยู่บ้านดีกว่าครับแบบนี้ โอ้โหสวยจริงๆฮะ ราคาที่บอกเลย เอฟ ซี กำลังหาอยู่นะไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงให้เปลืองสตางค์เลยนะ
ครับผม
ราคานี้บอกเลยรถวิ่งวิ่งวิ่งมาแค่เท่าไหร่สี่ปี
ใช่ครับพี่
สี่ห้าปีเองฮะ
แล้วไม่สามหมื่นโลแสดงว่า
โอ้โหสามหมื่นโลหาไม่ได้แล้วเพื่อนๆจ๋า รถสวยมากๆนะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ครับ นี่ฮะ ดูฉากนี้นะครับ เพื่อนๆเอ๋ย สวยสุดยอด นี่เพิ่งมาจากศูนย์เลยนะ นะลูกค้ามาขายเรานะครับลูกค้า
ครับผม
มาขายโดยตรงเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าลูกค้ามาขายเป็นไงบ้าง
เจ้าของไทยเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มือเดียวป้ายแดงนะ
มือเดียวป้ายแดง
เห็นบอกวิ่งมาสามหมื่นโล
เนี่ยครับ
ใช่ครับ
รับซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะฮะพีพีซื้อรถปลอดภัยหายห่วงแล้วผม ดูไฟหน้าเนี่ยฮะ
ใช่
แม่เจ้าน้องเอ็กซ์ส่องกระจกเลยนี่ นี่กระจกใช่ไหม
หวีผมได้เลยนะพี่
นี่กระจกรถใช่ไหม ดูสิฮะเพื่อนๆดูฟังเสียงก่อน นี่โดนสีบ้างหรือเปล่าดีวะ ดูดิฮะ
งานครับผม
โอ้โหอย่าอย่าเรียกว่าบางดีกว่า อย่าเรียกว่าบางดีกว่าเพื่อนๆ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม
นี่มีเจ้าของครับผม
บางมากนี่ถ้าเอาตัววัดสีที่เขาชอบซื้อมาใช้ในเว็บกันนะนะมาตรวจนี่รู้เรื่องเลยนะ อ่ะโอเค Hi-Lender นี่ครับกระจกอ่ะขอดูภายในหน่อยครับผมที่เปิดโครเมียมด้วยเพื่อนๆจ๋า ภายในสวยนะ มากๆเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ เบาะหนังสวยสะอาด กันเลยทีเดียวเชียวนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ด้วย เอ บี เอส นะครับก็เป็นแอร์แบ็คขอเสียงหน่อยครับผม โหรถ จะบอกว่าป้ายแดงก็ได้นะจริงๆเพื่อนๆกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะ
พูดอยู่ว่าก็เหมือนป้ายแดงเลยครับพี่
ดูซะก่อน สามหมื่นสามพันโล
วิ่งปีละเจ็ดพัน
แม่เจ้าเผลอๆไม่ได้วิ่งด้วยครับผมอ่ะดูฝั่งนู้นกันแผงประตูสวยสะอาดนะเพื่อนๆเอ๋ย
ตายแล้ว ด้วยใช่
นี่ฮะคอนโซลสวยนะครับนี่ฮะแอร์แบ็กด้วยสวยมากๆนะเพื่อนๆจ๋า หน้าจงหน้าจอ
จุดเนียนทุกจุด แหม
จะบอกว่าป้ายแดงก็ได้นะจริงๆนี่เอากระดาษมาห่อนี่ก็คือป้ายแดงดีๆนี่เองนะเพื่อนๆดูกระจกดูไฟส่องแผนที่ อือหือดูดิฮะดู เพื่อนๆเอ๋ย ดูดิฮะ ตายแล้วตายแล้วราคานี่รถแบบนี้เพื่อนๆจ้า สองแถวหน่อย โอ้โหนี่มันสวยไปไหนครับเนี่ย
อยากเยิ้มอยากเยิ้ม
สุดยอดนะพนักแขนเอ่ยบอก
ครับผม
ไล่ฝ้านะฮะหลังคาสามหมื่นโลเพื่อนๆน้ำตาจะไหลอ่ะขอดูท้ายนิดนึงน้องหลัง เปิดท้ายพี่ดูหน่อย นี่เรายังไม่ได้ชงนะแล้วยังไม่ได้ล้างด้วยยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยครับ มาสดๆกันเลยนะครับดูเพื่อนๆนะดูเดิมไม่เดิมอะฮะ เนี่ยครับ
ปากมากๆเลย
อือไม่ได้ขนอะไรเลยดีกว่า ตายแล้วปิดแล้วฮะขอดูแค่ซีดีกว่า สวยอะไรขนาดไหน ยางอะไรเพื่อนๆดูเส้นสิเขียวๆแดงๆยังไม่ได้ลงพื้นเลยอ่ะโอ้โหใหม่จ๋า
ยางใหม่ยังอยู่เลย
เส้นยังอยู่เลยอ่ะ ตายแล้ว รถเดิมอะไรขนาดนี้
คนรุกเลยครับ
ขอดู ห้องเครื่องหน่อย โอ้โหฝากระโปรง ถ้าไม่เอามือจับที่ดีใส่หน้าแล้วเนี่ย นี่ครับผมรถเดิมอย่างมากๆเพื่อนๆดูนี่ก่อน ดูแผ่นเพจเลยฮะพลาสติกยังอยู่เลยฮะอีซูซุนะครับ น็อตยังไม่มีขยับสักตัวเลยนะ ป้ายแดงผมบอกให้เลยอย่างนี้เรียกป้ายแดงดีกว่าอย่าเรียกรถมือสองเลยฮะ จริงๆแต้มสีโรงงานนี่อยู่ครบหมด ดูหัวน็อตแต่ละชิ้นนะฮะ ตายกล้องเราชับไปปะเนี่ย โอ้โห เอ บี เอส Airbag รถอย่างนี้หาได้ที่ไหนจ๊ะ
นอกจากพีพีครับผม
ถูกต้วมดูความสะอาดของเครื่องเลยฮะ โอ้โหไม่เกรงใจนี่จะมุดเข้าไปในเครื่องนะ
ใจเย็นนะพี่
ไม่ต้องมุดนะแหมน้องเอ็กไม่น่าดึงไว้เลยฝากระโปรงก็ยังเดิมนะ อ่ะโอเค แล้วก็ลืมไป โอ้โหยังแจมเห็นบอกกุญแจสองดอกด้วยอยู่ไหนอ่ะ
ครับผม ถูกต้อง
น้องราขอดูกุญแจหน่อย ไหนครับผม อ๋อนี่สตาร์ทหนึ่งอันนะครับแล้วก็นี่อันหนึ่งมือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆจ้า
ครับผม
ยนโฉมหน่อยยนโฉมหน่อย มาแล้วครับมาแล้วจ้าเพื่อนๆ Isuzu Hi-Lender สวยๆกันเลยนะครับสี่ประตู ยกสูงมือเดียวป้ายแดงสามหมื่นโลแล้วไงกุญแจสองดอก
ครับ
เข้าศูนย์มาโดยตลอดสีไม่เคยทำ
ครับผม ต้อง
รถเดิมทุกกระเบียดนิ้วโอ้โหน้ำตาจะไหล
ถูกต้องครับพี่
คันนี้เท่าไหร่ดีเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอโทษทีนะ
ครับผม
เดี๋ยวเขาแอบมองเธออยู่แล้วจ้าก่อน ซื้อป้ายแดงเกือบล้าน
ครับพี่พี
ตอนนี้บอกเลยว่าถูกไปเยอะมาก
ถูกต้องครับพี่
ต้องรีบต้องรีบเท่าไหร่ดีจ้าน้องเอ็ก
สี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาทพอครับพี่พี
โอ้โหตุ้ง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 สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน
ใช่จริงๆครับพี่พีเหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้แหละใช่เลย
รถสภาพดีจริงเอารถหนึ่งพันบาทเพื่อนๆนะครับผ่อนไม่แพงเลยนะครับ
ใช่ครับผม
หลักพันหลักพัน
จัดไป
เดี๋ยวมาคุยกันมีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พีหน้าเพจ Facebook ผมชื่อพีต้องการดู Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวเลยครับผม
ฝากกดติดตามเราด้วยนะ
ถูกต้องครับ
เราจะมีกำลังใจรถสวยๆนางฟ้านี้มาฝากกัน
ครับผม
ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะครับขอบคุณครับ